พ่วงงามๆซะด้วย พ่วงไอติม โอ้ สีพ่วงก็ทำเร็วเว้ย ติดไปสี่พ่วงเลยวันนี้ อันนี้รถอะไรวันนี้ 57 ชลบุรี รถเก่าเว้ย ถ้ารถใหม่ๆอ่ะ คงจะดีกว่านี้เยอะเลยนะนี่ รถมันเก่าไปหน่อยเว้ย อีคันแดงอ่ะ ค่อยชั่วหน่อย อีคันนี้ขายเท่าไหร่นี่ อีคันนี้ค่อยชั่ว อีคันนี้ก็เก่าไปหน่อย รถ เฮ้ย ไอ้นั่นเหยียด อันนี้อะไรวะ 110 อันนี้คลิกเลยวะนี่
ว้าว นึกว่าใครมาโชว์
ฮะ อันนี้ 110 โห เอ้ย แล้วอีคันนี้มันจะวิ่งไหวหรือว่าเบิ้ม
ไหว
มันไม่น่าไหวเว้ย คันนี้รถมันเก่าจัดเว้ย มันเก่าจริงๆเว้ยรถคันนี้ ติดพ่วง เออ อีกคันนี้คันขาวอยู่ ค่อยชั่วหน่อย เพิ่งเสร็จเนี่ยนะ
ครับ เพิ่งเสร็จ
วะ เอาไหนล่ะ มันว่าจะมาเอาอ่ะ
โทรบอกมาแล้ว ผมก็มา
รู้สึกว่าเท่เว้ย
คันละ 600 ค่าติดตั้งให้มัน พ่วงมามันเอง
พ่วงเหล็กเรา ลงทุนเหล็กไป 600
คันละ 600 ถ้าเกิดทำ อันนี้ตีเหมาไหม ถ้าเกิดคันหนึ่งอะมันอยู่ประมาณ 700
ตีเหมา 600 หกสี่ 24 2,400 ค่าเหล็กค่าอะไร ไม่แพง
ไม่แพง แต่เราทำเร็วมันก็ไม่แพงใช่ไหมล่ะ
เออ ถ้าทำเล่นอยู่มันก็แพงอ่ะ โอ้ ไปเสีย เสีย ไปทางไหน ไป แต่อีคันแดงนี่สวยเว้ย เนาะ คันแดงอะสวย
ถ้าเราทำ 2 วัน คันละ 600 จะไม่ได้ขาย
คันนี้เก่าไปหน่อย
เราต้องทำให้
แต่อีคันนู้นอ่ะ เก่า มันรถใครรถมันหรือเปล่าก็ไม่รู้อย่างนี้ คันนี้ก็ชลบุรี 3233 3233
เอาครับ เอา
แม่ แต่อีคันแดงอะเท่ที่สุดเลย คันแดงนี่ คันแดงนี่ขายได้ 4,000 ติดพ่วงละอะไรได้ ยางก็ใหม่ด้วยว่าวานนี้ไม่เห็นเอาใส่อีกคันดำให้หน่อยอ่ะ
ของกลางเฟรมวับเลยนะ
ฮะ
ปิ้งเลยเนาะเฟรมเนาะ
เออ รู้สึกว่าเปลี่ยนเฟรมใหม่แล้วสูงขึ้นมาหน่อยเองกระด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 ง
ดีไหม อืม
เอาแล้วอีกคันเนี้ย แล้วอีกคันนี้ทำไงอ่ะ เมื่อไหร่ถอดอะไรอีกคันนี้ จะเอาไม้มันสักหน่อย
ไม้อ่ะ
ไว้ปิดน้ำได้นะนี่ ไม้มันไว้ปิดน้ำ โอ้ไปซื้อมาได้ พ่วงไอ้ ล้างๆอย่างนี้ ซื้อยังใหม่ๆเหมือนเขาอย่างนี้ ใหม่ๆซื้อ 4,000 ติดอีกก็เป็น 4,600 ต่อคันหนึ่งเอารถมาเอง ไม่แพงหรอกนะนี่เหล็ก แค่เหล็กก็ยังไม่ได้แล้ว โอ้โดนไป4 คันเลยเว้ยงวดนี้ ช่างเบิ้มเหมา ช่างเบิ้มเหมา แม่ เมื่อไหร่มันจะมาขี่กันวะนี่ให้มันขี่เป็นแถวชักแถวไปเนาะ
ว่าอยู่ไหนอยู่ไอ้นี่มั่ง
แล้วตอนนี้พ่วงกำลังที่ขยับขยายไป นี่ที่เอา อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหน พันทองเลยพูดขแมรเลย อ๋อขแมรว่าบ่รู้เรื่อง อันนี้ก็ขแมรเลย ครับน่ะนี่ยังว่าอะไรเห็นเด็แต่ก่อนขแมรนี่ถาม ลูกน้องไงนั่นยังไห้ฮอต ไปเลยขี่ โอเค นี่ตอนนี้พ่วงไปแล้วเนอะพ่วงไอติมตอนนี้พี่น้องเลยกำลังขี่กันคู่กันไป2 คัน ขอปิดคลิปไว้แค่นี้กันแล้วกันเด้อพ่อแม่พี่น้องถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ขอบคุณครับสวัสดีครับ